คุณไตเสื่อมคันอยู่ไหมคะ มีความเสี่ยงยังไง ฟังโปรบีเลยค่ะ อาการคันเนี่ยเกี่ยวกับฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นที่ร่างกายเนี่ยต้องการเขาทำงานเป็นทีมนะคะ จับกับแคลเซียมเข้ามาดูแลทำให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรงสุขภาพดี ฟอสฟอรัสเนี่ยเขายังเพิ่มพลังงานให้กับกล้ามเนื้อเป็นส่วนประกอบของการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงยังช่วยระบบการย่อยอาหารของเรา ฟอสฟอรัสเนี่ยเราต้องได้รับจากอาหารนะคะประเภทอาหารที่มีโปรตีนสูงค่ะ เช่นพวกเนื้อสัตว์ สัตว์ปีก ซีฟู้ด ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสัตว์ เช่นนม ชีส ไข่ ทางพืชก็จะมีพวกถั่ว พวกธัญพืช นั่นคืออาหารสดใช่ไหมคะ แต่ก็จะมีอาหารที่ทางผู้ผลิตนะคะ ได้เติมฟอสฟอรัสเข้าไป เพื่อให้อาหารนั้นเนี่ยมีอายุยืนยาวที่จะเก็บได้นะคะ มันก็เลยจะมาอยู่ในรูปอาหารแปรรูปที่อยู่ในพวกถุง พวกกล่องนะ พวกขวดหรือกระป๋อง พวกน้ำอัดลมนะที่มีสีดำนั้นเราสามารถดูได้จากฉลากนะที่ข้างกล่องข้างขวด มันจะมีคำว่า P H O S ตัวที่อยู่ในสารต่างๆที่ชื่อเต็มๆยาวๆโน่นนี่นั่นแล้วก็มีฟอสเฟตเราจะได้รับเกินต่อวันกันค่อนข้างมาก ไตที่ปกติจะขับ ฟอสฟอรัสส่วนเกินเนี่ยทิ้งออกไปจากร่างกายเราได้ คือไตเนี่ยทำหน้าที่ปรับสมดุลแร่ธาตุค่ะ ถ้าคุณไตเสื่อมระยะ 3B นะคะ ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ อันนี้ปัญหาจะบังเกิดแล้วค่ะ เพราะว่าไตเนี่ยไม่สามารถที่จะขับฟอสฟอรัสส่วนเกินนั้นน่ะ ออกจากร่างกายไปได้ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามีฟอสฟอรัสเยอะ แล้วเราก็ยังทานอาหารที่มีฟอสฟอรัสอยู่ตลอดเนี่ย มันก็จะสะสมขึ้นสะสมขึ้นแล้วก็ มีผลร้ายค่ะ ฝรั่งเขาจะเรียกว่า Hyperphosphatemia คือบีเนี่ยก็จะชอบที่จะไปฟังคลิปต่างประเทศ ฟอสฟอรัสเนี่ยมันมีผลยังไง ทำไมมันถึงคัน จากศูนย์ล้างไตนะคะ จากนักโภชนาการที่ดูแลพวกไตเสื่อมนะคะ หรือ ฟังจากผู้ที่ไตเสื่อมจริงๆเลยนะคะ แล้วเขาก็มาแนะนำว่าเรื่องอาหารเนี่ยควรจะทานอะไรยังไง ปัญหาที่ทำให้คันเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะ คือความที่ฟอสฟอรัสเนี่ยนะคะ มันจะต้องจับคู่นะคะ จับกันนะคะ กับแคลเซียมใช่ไหม คราวนี้พอฟอสฟอรัสมันอยู่ในกระแสเลือดเยอะนะ ร่างกายเราเนี่ยก็จะไปดึงแคลเซียมจากกระดูกของเรามานั่นแหละค่ะ มาจับคู่กับฟอสฟอรัสในกระแสเลือด คราวนี้พอมาจับคู่กันแล้ว มันก็เหมือนเศษเล็กๆเศษกระดูกเล็กๆอะค่ะเป็น particle เล็กๆที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในกระแสเลือดนะคะมาผ่านตามผิวของเรานะมันต้องไหลเวียนมาตามผิวของเราพอดีเนี่ยมาเลี้ยงเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยนะคะ มันมาติดขัดอยู่ตรงไหนหรือมันผ่านตรงไหนหรือมันมาสะสมอยู่ตรงไหนนะคะ มันก็เลยจะรู้สึกคันค่ะมันก็ คันไปทั่วค่ะ ทาโลชั่นก็ไม่หายทายาแก้คันก็ไม่หายกินยาแก้คันก็ไม่หายเพราะว่าต้นเหตุคือมันมีไอ้ชิ้นเล็กๆเนี่ยแหละค่ะวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในร่างกายของเรานะคะร่างกายของคนเรานี่จริงๆแล้วนะคะมันขับทิ้งได้อย่างที่บอกนะมันก็อาจจะหายคันได้นะถ้าเกิดคุณไม่สะสมฟอสฟอรัสเพิ่มเข้าไปในร่างกายนั่นคือว่าทำไมเนี่ยเราถึงบอกว่าคนที่ไตเสื่อมระยะ 3B นะคะแล้วก็ระยะ 4 ระยะ 5 เนี่ยให้คุมอาหารทั้งประเภทแล้วก็ปริมาณก็เพราะอย่างนี้ละค่ะ Hyperphosphatemia เนี่ยมันทำให้เกิดอาการอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าข้อแรกเลยก็กระดูกพรุนเลยค่ะเพราะว่าพอร่างกายต้องดึงแคลเซียมมาจากกระดูกใช่ไหมคะมาจับกับฟอสฟอรัสเนี่ย กระดูกเราก็ขาดแคลเซียมไปกระดูกเราก็เลยเปราะบางอ่อนแอพรุนแล้วก็หักง่ายค่ะคุณอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าคนไตเสื่อมเนี่ยกระดูกหักกันง่ายๆต้องระวังเพราะเหตุนี้ละค่ะเขาอาจจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ชักกระตุกมีการปวดกระดูกปวดข้อมีชารอบปากด้วยแน่ๆก็คือมีอาการคันเนี่ยแหละค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่วันนี้โปบีอยากจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ particle เล็กๆใช่ไหมที่ลอยไปลอยมาอยู่ในกระแสเลือดมันจะไปเกาะสะสมอยู่ตามหลอดเลือดค่ะทำให้หลอดเลือดแข็งตัวค่ะเกิดมันไปเกาะอยู่ตามหลอดเลือดที่ตานะคะมันก็อาจจะทำให้ประสาทตาเสียเส้นเลือดสมองก็อาจจะตีบแตกตันเกิดสโตรกได้ สะสมอยู่ที่หลอดเลือดหัวใจอาจจะเกิดหัวใจวายและเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะคะกับไอชิ้นส่วนเล็กๆที่ทำให้คุณคันเนี่ยมันก่อเรื่องใหญ่ได้เลยทีเดียวถึงชีวิตเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไตเสื่อมแล้วมีอาการคันนะคะอย่าชะล่าใจมันมีอะไรที่อยู่ภายใต้การคันนั้นแล้วเสี่ยงถึงชีวิตทีเดียวละค่ะไปตรวจเลือดอยู่บ่อยๆตามหมอนัดหรือตรวจทุกเดือนนะคะถ้าเป็นไปได้นะคุณคุมอาหารนะคะแล้วก็ไปตรวจเลือดทุก 2-3 อาทิตย์นะคะคุณก็จะได้ทราบว่าที่คุณคุมอาหารนั้นเนี่ยทำให้ผลเลือดดีขึ้นไหม เราจะได้มาปรับอาหารได้ถูกต้องนะคะ หรือถ้าเกิดคุณยังไม่ทราบว่าจะต้องปรับอาหารอะไรยังไง จะฟื้นฟูไตอะไรยังไงเนี่ย ก็ปรึกษาโปรบีได้นะคะ add ไลน์มาคุยกับบีหรือส่ง inbox มานะคะ ไลน์ของโปรบีก็ Line ID นะคะ มีเครื่องหมาย at sign แล้วก็ gelhappy นะคะเข้ามาปรึกษาได้ว่าจะดูแลเรื่องไตเสื่อมยังไง จะคุมอาหารยังไงนะคะ และถ้ามีอาการคันเนี่ย จะคุมอาหารอะไรบ้างเนี่ยก็มาปรึกษากันได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้โปรบีด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe YouTube ช่องของโปรบีด้วยค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ